สุดปัง ยูเนสโกประกาศเชียงราย เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านการออกแบบ สุพรรณบุรี เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีปี 66 เป็น 2 รายการจาก 55 รายการทั่วโลก โดยทั้ง 55 เมืองสร้างสรรค์ได้รับการยอมรับว่าเป็นเมืองที่กำลังเป็นผู้นำในการเพิ่มการเข้าถึงวัฒนธรรม และกระตุ้นพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ ปรับประยุกต์ใช้วัฒนธรรม และความคิดสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาเมือง รวมทั้งมีแนวปฏิบัติเชิงนวัตกรรม ในการวางแผนพัฒนาเมืองที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง ทั้ง 55 เมืองสร้างสรรค์ที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่นี้ จะได้รับเชิญให้เข้าร่วมการประชุมเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ The UNESCO Creative City Network หรือ UCCN ในปี 2024 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 5 กรกฎาคม 67 ที่เมืองบรากา ประเทศโปรตุเกส ภายใต้หัวข้อ Bringing Youth to the Table for the Next Decade กระทรวงวัฒนธรรม พร้อมส่งเสริมการสร้างรายได้ด้วยการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ให้วัฒนธรรมเป็นกลไกหนึ่งในการเชื่อมและสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตกับนานาประเทศ เปิดกว้างความหลากหลายทางอัตลักษณ์ ความเชื่อ ความคิด ให้ประเทศไทยเป็นหมุดหมายของผู้คนที่มีความเป็นเลิศในด้านต่างๆ และเป็นกลไกในการพัฒนาประเทศต่อไป โดยคาดว่าเมืองเชียงราย และเมืองสุพรรณบุรี ที่ได้รับการรับรองเป็นสมาชิกเมืองสร้างสรรค์ในปีนี้ จะเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของไทย ที่จะสร้างรายได้ กระตุ้นเศรษฐกิจให้มีมูลค่าการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน